สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พศกามาพบกับพี่กับน้องคือเก่าครับมื้อนี้เดินทางมาถึงบ้านแล้ว ตอนนี้เซียนลุนเพิ่นก็ได้ส่งแนวทางมาให้แต่เช้าแล้วเดี๋ยวพศก็มีแนวทางเพื่อนบ้านตำลาวของเซียนลุนเด้อครับมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี แต่เช้านะครับแต่ว่าช่วงสายๆก็สิไปถ่ายทอดสดอยู่เดี๋ยวพี่น้องก็รอติดตามถ่ายทอดสดนำก็ได้ครับช่วงนี้ผู้ใดเห็นก่อนก็เอาไปก่อนครับพูดถึงวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับตัวเลขแนวทางของเซียนลุนกับหลุดนะครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับเพราะว่าเซียนกับบ่ฮู้พศกับบ่ฮู้ว่ามันจะออกตัวใดนะครับแต่ว่าเลขเด่นเป็นกับมาคือเก่านะครับแต่ว่าเลขจับคู่กับหลุดไปนะครับมื้อนี้ก็เอาไม้พี่น้องครับก็อย่าฟ้าไปใส่ครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับเซียนลุนก็ยังพร้อมที่จะให้แนวทางพี่น้อง เอฟ ซี ตลอดครับตามใดที่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ยังให้กำลังใจอยู่นะครับพี่น้องเขียนหัวข้อเลยเด้อครับท่านผู้ชมครับเขียนหัวข้อเขียนตามไปเลยนะครับตัวเลขแนวทางของเซียนลุนนะครับวันที่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเมื่อนี้เลขเด่นมีแปดมีเก้านะครับเลขจับคู่นะครับจับคู่ก็มีสิบสองคู่สิบสองหางคือเก่านะครับคือเป็นมาตรฐานมาตรฐานของเซียนลุนนะครับขออภัยครับเสียงบ่ค่อยดีครับมื้อนี้ครับตัวเลขแนวทางก็ตามนี้แหละครับจดตามเด้อพี่น้องที่ครับสิบสองคู่สิบสองหางนะครับแปดห้าแปดหกเก้าห้าเก้าหกแปดสองเก้าสองแปดสี่เก้าสี่เก้าสามสี่หกสองห้าหกสองสามตัวห้าแปดสี่หกแปดสี่ห้าเก้าสี่หกเก้าสี่ห้าหกสองหกแปดสองห้าแปดสองหกเก้าสองหกเก้าสามครับอันนี้คือชุดสามตัวนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเดี๋ยวพศสิทวนอีกเทื่อนึงนะครับทวนให้แล้วเดี๋ยวก็จะโชว์ตัวเลขให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งในช่วงท้ายคลิปนะครับขอเวลาพี่น้อง เอฟ ซี บ่โดนนะครับ เอาทวนอีกเทื่อนึงนะครับเขียนหัวข้ออีกนะครับบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาที่บ่ทันได้เขียนหัวข้อนะครับ วันที่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ แนวทางตำลาวนะครับ เซียนลุน เด่นแปดกับเก้าครับ จับคู่นะครับ แปดห้า แปดหก เก้าห้า เก้าหก แปดสอง เก้าสอง แปดสี่ เก้าสี่ เก้าสาม สี่หก สองห้า หกสอง ชุดสามตัว ห้าแปดสี่ หกแปดสี่ ห้าเก้าสี่ หกเก้าสี่ ห้าหกสอง หกแปดสอง ห้าแปดสอง หกเก้าสอง หกเก้าสามครับอันนี้คือชุดสามตัวนะครับ เซียนเพิ่นก็มีตัวเน้นให้คือเก่าละครับเน้นให้เจ็ดคู่เจ็ดหางครับ บ่เน้นอยู่ห้าหาง ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านเพิ่นบอกว่า ตัวที่เพิ่นวงกลม แต่บ่เข้ามาโดนแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า เข้าตัวที่ว่าวงกลมดูว่าซั่นในช่วงนี้ว่าซั่นครับ ก็ต้องทำความเข้าใจพี่น้อง ที่เฮานิดหน่อยนะครับ คือตัวเลขที่เซียนเพิ่นเขียนออกมาสิบสองคู่สิบสองหางนี่คือตัวเพิ่นเน้นแล้วครับ แต่ว่าที่เพิ่นวงกลมก็หมายถึงว่าตัวที่เพิ่นมักนะครับมักเป็นการส่วนตัวครับถ้าตามสูตรแล้วสิบสองคู่สิบสองหางนี่เด่นหมดนะครับ แต่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็อย่าลืมไปกลับนำเด้อครับกลับด้วยนะครับ สำหรับชุดสามตัวก็ อย่าลืม จับหกประตูนะครับจับหกประตูก็สิดีที่สุดนะครับ ถ้าพอมี กำลังอยู่ เฮาก็เอาตามนี้นะครับ เอาตามเซียนลุนเฮาต้องตามทุกตัวนะครับเพราะตัวเลขของเซียนลุนก็ ส่วนมากก็เข้านะครับหลุดน้อยมากนะครับ ในช่วงนี้หลุดน้อยมากครับเข้าเป็นส่วนมาก ก็เกือบสิสามตัวอยู่เรื่อยๆนะครับ ให้ถ้าพี่น้องไปเบิ่งย้อนหลังก็สิฮู้นะครับอ่ะตัวที่เพิ่นวงกลมนะครับ เซียนวงกลมให้ก็มี แปดห้าวงกลมนะครับแปดหก วงกลม เก้าห้าวงกลม เก้าหกวงกลม แปดสอง วงกลม แปดสี่ วงกลม เก้าสี่ วงกลมครับ ทันบ่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ตัวที่เพิ่นวงกลมก็มีเจ็ดคู่เจ็ดหางนี่แหละครับ คือตัวที่เซียนเพิ่นมักเพิ่นชอบนี่แหละครับ พี่น้องเฮาก็ เอาหมดทุกตัวนะครับ สิบสองคู่สิบสองหาง กลับนำนะครับ ไปกลับด้วยนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ สำหรับ สามตัวก็มีอยู่ เก้าคู่เก้าหางนะครับ เพิ่นขีดเส้นใต้ให้ทุกตัวเลยครับ จะลองเอาไปพิจารณาเอานะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ เพราะว่า ไม่ว่าสิเป็นพศหรือเซียนลุนก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกตัวใดนะครับ เพิ่นคำนวณได้จั่งใดเพิ่นก็เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ตามนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวพศก็สิโชว์ตัวเลขให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับ ตัวเลขแนวทางก็ตามนี้แหละครับ เด่นเก้า กับแปดนะครับ เด่นเก้าเด่นแปดนะครับ จับคู่แปดห้าแปดหก เก้าห้าเก้าหก แปดสองเก้าสองแปดสี่เก้าสี่ เก้าสามสี่หกสองห้าหกสอง ตัววงกลมกลางคือจังที่พี่น้องเห็นแล้วครับเจ็ดคู่เจ็ดหางไม่วงกลมอยู่ห้าหางนะครับ ชุดสามตัวก็มี ห้าแปดสี่ หกแปดสี่ ห้าเก้าสี่ หกเก้าสี่ ห้าหกสองหกแปดสอง ห้าแปดสองหกเก้าสองหกเก้าสามครับ ช่วงท้ายคลิปก็ให้พี่น้องโชคๆมั่นๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ เมื่อนี้ให้ได้เฮพร้อมๆกันเด้อครับผู้ได้เห็นคลิปนี้ก็ให้มีโชคนำกันครับ เฮงๆปังๆครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ